นี่ จะคั่วหื้ออ้ายเหินเจ้า ลุงชัย ผ่อเหรอ ลาบดิบก็บ่กิ๋นน่ะ เป๋นตุ๊กข์เฮาเหีย เดือดร้อนก็มา
คนเปิ้นก็กิ๋นดิบอะลุงชัย
เอาน้ำใส่หน่อยเจ้า เป๋นตุ๊กข์เป๋นยากเปิ้น
เอ๊ะ ก็คั่วกำเดียว
น่ากิ๋นขนาดเลยนะ
ซื้อจิ๊นมาลาบ กิ๋นอันกิโลเกิ่ง คั่วหื้อกิโล โอ้ ทำไมมันน่ากิ๋น
มาดูเนี่ย ลุงชัยกิ๋นลาบคั่วก่อเจ้า ก็ว่ากิ๋นดิบ
กิ๋นกะ กิ๋นได้หมดอะ
โอ้ กิ๋นได้หมดอะ
เจ้า แก๊สมันแฮงครับลุงชัย
โอ้ หอมสดๆ ลาบคั่ว
อันนี้เฮาใจ๊น้ำมันเจียวหอมนะเจ้า นี่ ใส่ไปหน่อย
โอ้
หรือว่าอ้ายเหินบ่กิ๋นลาบคั่วหรือลาบดิบ อ้ายเหินจะกิ๋นนี่ก็ได้นะ
กิ๋นหยัง
ถั่วเน่า
โอ้ย แผ่นดิบ ถั่วเน่าแผ่น
แผ่นซีดี
ขอกิ๋นลาบลำๆ สักกำเต๊อะ
ถั่วเน่า
แซ่บก่อ
แซ่บหน่อย
แซ่บหน่อย แซ่บหน่อย เออ ชิ้นมันนัก
ลุงแดงนี่เปิ้นเยียะกิ๋นลำเนาะ อยู่บ้านก็เยียะกิ๋นนะกะลุงชัย อยู่บ้านเยียะกิ๋นก่ะ ลุงแดงอะ
มันไปเกยยำลาบตี้ไหน มีแค่ไอ้เสม
ฮะ
ไอ้เสมเป๋นคนเยียะกะ
โอ้ ไอ้เสมเป๋นป้อครัว
ไอ้เสมมันยำลาบ
อ๋อ เขาสั่งให้แล้ว มากินน้ำนี่
โอ้โห
ไปเปิดในรถให้ยังเปิดหมดหรือยัง ถ้าหมดมีท้ายรถอ่ะ มีท้ายรถ
เจ้า
บ่ขอใส่เกลือ
เออ เอาน้ำมาใส่แหมเจ้า
พอมันสุกแหมน้อย
น้อยกะ
ขอเกลือ
ครับ
น้ำ
มันจ๋าง
โอ้
ใส่เขียงไปหน่อย ถ้ามีรสดีคุณหมอ
รสดี
จะไปใส่นักเนอะ น้อยล้ำกะ ไหน
จ๋างขนาดใส่ไปเถอะ
จ้ะ เอาได้ซื้อน้ำป๋ามา
ได้เตรียมน้ำป๋ามา
ไอ้กูด ไอ้กูดเอาจ๊อนหื้อแนนกำเหรอลูก
จ๊อนฮะลูก
แนนจะหื้อ อันนี้จิ้มก่อน อ่ะ ไอ้หัวลองจิ้มเลยเจ้า เอาเสื้อ จ๋างก่อ
จ๋างแต๊เฮ้ย
อ่ะ ใส่เกลือแหม
กำหน่อยเนาะ
จ้า เอาไอ้เหินว่าเลย
มา เออ เนี่ย ได้ละ เหมาะ
ไปรับหลานยัง
โอ้โห นี่กะ
ก็ปิดแก๊ส
มันต้องสั่งไว้นะ
เดี๋ยว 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 มันติดของดิบ ถ้วยใหม่
นี่ไอ้เสมเอาลูกบ้านมาหมดเลยจ้ะ
ไอ้เสมหมดเลย ใส่น้ำตวยได้หีบ
ไอ้เหินนี่เรื่องมากจ้ะ
โอ้ย แก ต้องหีบแล้ว
ไป โอ้ ข้าวนึ่งมาแล้ว
ยัง
ก็มันลาบดิบไม่หั้นน่ะ
ไปเปลี่ยนอย่างน้อยเดียวบ่ได้ทั้งหมดสองคน
เหิน นะ หาซื้อข้าวมา
นิดเดียวบ่ได้
หาไก่ร้านนั้นบ่เต้ามา หาโดนไม่แกด่า